ครับผม เราก็มาดูกันที่คอน sumer ก่อนเลยครับหรือแผงจ่ายไฟ ตรงนี้มีการใช้งานมาแล้วนะครับ ซึ่งใช้สายอยู่สอง สองรุ่นนะครับ รุ่นที่เป็นสายเดิม ดำเทานะครับ แล้วก็น้ำตาลฟ้า เข้าสายสลับกันหมดเลย ดำเทาน่ะดำจะต้องเป็นสาย ดำจะต้องเป็นสายลายนะครับ เทาจะต้องเป็น neutral ส่วนสีน้ำตาลฟ้าครับ น้ำตาลจะต้องเป็นลายครับ ฟ้า จะเป็น neutral คือตอนนี้สลับกันละ แล้วตอนนี้สาย ground ก็ใช้ สายน้ำตาลฟ้า มาเข้าที่ bar ground แต่ ปลายทางได้ใช้งานไปแล้วนะครับ นานแล้ว ไว้โอกาสหน้าเราค่อยทำการไล่สายใหม่ทั้งต้นทางและปลายทางนะครับ วันนี้ก็เอาตามสายเดิมไปก่อนนะครับ